สวัสดีครับทุกคนหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันไปเกือบอาทิตย์ด้วยกันเลยเพราะว่าผม ไม่ใช่เป็นไข้นะครับไข้นี่มันเป็นตั้งนานแล้วไม่ยอมหายสักทีผมผมสุ่มนอกรอบไปหมดแล้วครับเพราะความเหลิงที่ได้น้องเอริสมามันก็ทำให้ผมไม่เหลืออะไรสักอัน ไม่เหลือเลยสักอันเดียวนี่คือรูปแห่งความทรงจำครับผมแคปไว้บางอันเท่านั้นนะครับเพราะบางอันก็แคปไม่ทันครับเพราะใจมันร้อนรีบกดต่อเลยไม่ได้ตั้งตัว วันนี้นะครับผมเป็นวันที่ สิบหก นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสิบแปดนาทีก็เขาได้แจกตั๋วกาชา ยี่สิบ ใบมานะครับเหมือนฟ้าประทานมาอยากให้ผมสุ่มต่อถ้างั้นกดรับมาเลยนะครับผมอีกห้าใบด้วยนะครับกิจกรรม challenge หนึ่งตู้นี้มังหมุดมังดูไม่น่าสุ่มเท่าไหร่เลยทุกคนถ้างั้นขอแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วรอเอลิสเพิ่มโอกาสนะครับเพราะว่า ไอ ดี นี้ยังต้องการเอลิสอยู่นะครับ ไอ ดี สอง ครั้งเดียวพอครั้งเดียวพอแล้วเดี๋ยวเราจะไป พี วี พี ให้ทุกคนดูกันคลิปนี้ก็จะเป็นการบ่นให้ทุกคนฟังเสียงผมล้วนๆ ผมรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ โอเคมาทุกคนถ้างั้นเราจะมา พี วี พี เล่นกันนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีคอนเทนต์ลงครับที่จริงมันก็จะมีแหละครับถ้าผมเก็บเพชรไว้แล้วผมก็มาสุ่มให้ทุกคนดูเออแต่ว่าผมสุ่มไปแล้วอะก็ใจมันรักมือมันไปแล้วให้ทำเช่นไรก็มันไม่มีแล้วผมพูดอะไรกับผมปะ งั้นเอาเดี๋ยวผมลองสู้ทีมนี้ดูนะครับเขาแม็กทั้งทีมนะครับมีตัวบินด้วยก็น่าจะไหวแหละนะทุกคนนะผมเดานะเดี๋ยวลองสู้ดู auto เลยนะครับ เออคือทีมผมนะครับก็จะอยู่ที่เพชรหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้จะขึ้นมาร์ทได้ตอนไหนนะครับเคยขึ้นไปต้นๆประมาณที่สองร้อยแล้วก็โดนถีบลงมาคืนนะครับผมถึงหมายเพชรหนึ่งอะนะแต่ถ้าผมได้เอลิสมามันก็จะดีนะครับผมเพราะว่าทุกคนลองดูครับในทีมผมตอนนี้มีไฟแค่ตัวเดียวเลยครับผมก็คือซากุระนะครับผมถ้าผมได้เอลิสมานะครับผมก็อาจจะเอาแทนเคก็ได้นะทุกคนหรือไม่ก็ดุริยางนะครับผมอาจจะแทนเคแต่มันก็ต้องได้ก่อนนะนะ โอเคเป็นเพชรสองแล้วนะครับเลื่อนลีกงั้นเรามา พี วี พี ให้ดูอีกสัก สองสาม ตากันแล้วกันนะทุกคนนะโอเคเราเจอทีมนี้น่าจะสบายนะครับผมแต่มีติกิเนี่ยผมไม่ค่อยชอบติกิเลยอ่ะมันอันตรายครับทุกคนติกิมันอันตรายลองดูนะครับโอ้น่าจะไม่ยากเท่าไหร่หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม auto เลยนะครับขี้เกียจกดเองแต่ที่จริงถ้า rank ประมาณนี้เราก็ควรกดเองดีกว่านะครับเพื่อความมั่นใจนะครับเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเมื่อคุณไม่ได้กดเองอยู่ดีๆบอทก็โหดพลิกมาชนะได้เหมือนกันนะครับผมเคยเจอแล้วเออน่าจะไม่ต้องใช้ item ก็ได้นะครับเฮ้ยมั่งไม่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  ประมาณ เฮ้ยเฮ้ย ลืมดูเลือดป้อมมัวแต่คุยมัวแต่คุยโอ้ไม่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 อย่าเพิ่งเพนะ เกือบแล้วไม่ได้ทุกคน ถ้างั้นเอางี้ดีกว่านะทุกคนนะผมจะ พี วี พี อีกหนึ่งตานะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเติมแพ็คสองสี่เก้าใน ไอ ดี สองด้วยนะครับที่จริงผมว่าผมจะไม่เติมเลยนะครับแต่ว่าเดือนนี้ผมคิดว่าเอลิสมันก็เป็นตัวที่ควรมีติดทีมไว้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเติมแล้วก็ได้โปรดมาเถอะนะครับ โอเค PVP สักครั้งทุกคนนะ โอ้ทีมนี้นี่ไงมีเอลิสด้วยนะครับ แต่เขาใช้ร่างปกติเพราะว่ายังไม่ max นะครับผม แต่น่าจะไหวแหละ ไหวอยู่แล้วทุกคน สบายสบาย ไปครับไปครับ ปล่อยครับปล่อยครับปล่อยครับ auto เลยครับ ผมขี้เกียจกดเองครับ แล้วก็สลับทีมเอาครับ น่าจะสบาย ใช้ item หน่อยเดี๋ยวแพ้นะครับอย่าประมาทเชียวนะครับผม สาเหตุที่ผมจะปั้นไอ้นี่นะครับทุกคนที่ผมถามทุกคนว่าควรให้ผมปั้นอะไรดีกอบลินกับเอ่อหน้าไม้ คือชิโนบุมันก็ดีนะครับ แต่เกียร์ผมไม่ถึงจริงๆ มันก็เลยใช้ยากมากนะครับชิโนบุอ่ะผมก็เลยอยากปั้นหน้าไม้มาใช้ เพราะผมลองเอาหน้าไม้มาลงทีมตั้งรับอะไรแล้วก็ชนะเยอะขึ้นนะครับทุกคนอู้สบายสบายไม่ต้องใช้ item แล้วครับอ่ะชนะและก็ยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องจบเพชรหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องมีการมาไต่ rank ให้ดูแน่นอนครับ เพราะผมอยากขึ้น Master มากๆเลยครับ อยากจบ Master มาก ก็ PVP ดูเท่านี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอา เพราะผมไม่ค่อยมา PVP ใครดูนะครับ เพราะว่าถ้าทุกคนเห็นผมมา PVP ทุกคนดูเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับ ที่ผมหมด content ครับ ถ้างั้นก็ตามที่พูดไว้นะครับ ก็อีก เจ็ด วันถ้ามีเพิ่มโอกาสเอลิสกับเอ่ออะไรนะรูเดียสใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวเจอกันครับผม โอเค ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จบละ ก็ผมเข้า ไอ ดี หลักมาให้ทุกคนดูเฉยๆ เพราะผมมีน้องเอลิสใน ไอ ดี หลัก เหลือแต่ ไอ ดี สอง ยังไงก็คลิปนี้ขอจบไปด้วยการ ผมจะให้คติประจำใจสำหรับคนที่เปิดไม่ได้ให้สู้ต่อไปนะครับ ไปฟังคติประจำใจจากผมกันเลยนะครับ ไม่ว่าทุกคนนะครับผมจะท้อกับการสุ่มกาชาแค่ไหนนะครับผม ทุกคนก็อย่าถอยนะครับผม ถ้าทุกคนนั้นเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่านะครับ อย่างน้อยทุกคน อย่างน้อยทุกคนก็กดพิมพ์คอมเมนต์มา ฮ่าฮ่าฮ่าให้ผมหน่อยก็ได้นะ มุกนี้นี่ผมคิดทั้งวันเลยนะทุกคน <laughs> โอเค เจอกันคลิปหน้าผม บาย